สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับวายเสียงเพลง เพลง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  เพลงเพลงเพลง เอาใหม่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  สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox เกม Roblox วันนี้อยู่ในเกม map เอ่อ เอรีเทส Tycoon สองอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ ก็ขอโทษนะที่หนูเอ่อ อ่านไม่ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แบบนี้ที่เราดูคร่าวๆเหมือนจะเป็นแบบครอบครัวเลี้ยงเด็กประมาณนี้นะ เป็นแบบแนว tycoon ซึ่งเอ่อเดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไปให้นะข้างล่างก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นด้วยกันกันเลย ส่วนตัวก็ไม่เคยได้ภาคหนึ่งมาก่อน ก็ได้ภาคสองเลย <laughs> พอดีเห็นมันอยู่ในเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไม่เล่นเลยแล้วกัน เมื่อกี้เปิดจากมาตกใจเสียงเพลงดัง บอกว่าเขาจะมีปุ่มปิดเสียงเพลงให้แล้ว โอ้ได้รับห้าเพชรฟรี เยี่ยมไปเลย เราไปตั้งหน้าได้หนูรอให้มันโหลดก่อน อ่า นี่ไงตั้งค่า น่าจะมีเสียงเพลงอ่ะ ไม่มีปุ่มปิดเสียงเพลงเหรอ อ๋อนี่ไง อันนี้คือมันปิดเสียงเพลงแล้วใช่ไหม โอเคเราปิดเสียงเพลงไปแล้ว เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะเราขอปิดเสียงเพลงขอท้าที่ยาก เพลงมันก็ก็น่าฟังอยู่แหละ แต่ว่าเอ๊ะ หนูทำไม่ได้ โอเค หนูจะโดนลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวเริ่มแรกก็เขาให้สร้างร้านอาหาร อ๋อ เป็นเกมแนวสร้างร้านอาหารนี่เอง ซึ่ง เราตั้งชื่อร้านอาหารกันก่อน มันเป็นร้านอาหารอะไรดีนะ เอ่อ ชื่อร้านเอ่อ ชื่อ เค เอฟ จี แล้วกัน เลือกแบบร้านอาหาร อ๋อ เอ่อ เอาไหนดีนะ เอาอันนี้แล้วกัน มันดูสวยดี เป็นร้านแบบอเมริกันเหรอ ไม่ เราจะเปิดร้านญี่ปุ่น เพราะผมชอบญี่ปุ่นเยอะ <laughs> ต้องมีอาหารไทยหรือเปล่า อุ๊ย มีอาหารไทยด้วย นั้นเราเป็นคนไทยเราทำอาหารไทยขายแล้วกัน เยี่ยมไปเลย วันที่หนึ่ง โอเค วันที่หนึ่งขณะการทำอาหาร มีลูกค้ามาสองคน โต๊ะอาหารสำหรับสองที่ ให้เขามานั่งนี่แล้วกัน เยี่ยมไปเลย อ่า หนูยังไม่ดูวิธีเล่นมากนะ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกัน กับเอ่อซิโรโกะ ใช่ นี่คือลูกสาวของผมเองชื่อซิโรโกะ วันนี้ก็ได้เอาตัวคาอารุมานะ ตัวคาอารุจะไว้ stream วันนี้ซิโรโกะจะมาทำผัดไทย โอเค สูตรผัดไทย อ๋อเราต้องสับ แล้วก็เอามาทอด นี่อ่ะ ไม่มีลูกค้ามาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารไม่ขอทำอาหารก่อนด้วยครับคุณลูกค้า มาเอาละครับเอาลูกค้าก่อน มานี่เลยครับนั่งนี่เลยครับ เสร็จแล้วผัดไทย เราทำสองที่ใช่ไหม สับๆแล้วก็มาทอดนี่ รับออเดอร์ลูกค้าก่อนไม่เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยมีเราขายผัดไทยเป็นหลักอันนี้ อาหารเกิดไหม้ มันต้องรอด้วยว่าไม่งั้นอาหารมันจะไหม้ สับ ไปที่เตาทอดไหม เอาผัดไปไปเถิดก่อน นี่เรียบร้อย อาหารจานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำอาหารจานต่อไปเลย ถ้ามีแต่เมนูผัดไทย มีตัวเลือกมากเลยเลยเดี๋ยว เดี๋ยวขอเสร็จมันแรกๆก่อน เอาอาหารไปเสิร์ฟเขาก่อนลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานอะไรเนี่ยแป๊บเดียวมืดแล้วเหรอมืดเร็วจังเลย มา ร้านอาหารไทยแต่ว่ามันเป็นสไตล์ยุโรปมัน <laughs> ร้านอาหารไทยแต่เป็นสไตล์ยุโรป เดี๋ยวเราจ้างพนักงาน เด็กเสิร์ฟ เยี่ยมไปเลย โอ้ ได้เงินมาสิบสี่บาท ว้า เดี๋ยวขอศึกษาเอ้าลูกค้ามา มานี่เลยครับ อะไรอ่ะเอ้ยมีลุงไข่ เขาคือใคร บายฟู้ด อ๋อคนช่วยทำอาหารนี่ก็เหรอเรายังไม่เอาแล้วกันมี Robux อยู่เออ สามสิบกว่า Robux เองน่ะ อ่าหนูยังไม่พร้อม ไปเลยรับเก็บตังค์เก็บจานก่อน เอาตังค์มาเย้ เราทำอาหารทีละอย่างนะทำหลายอย่างไม่ได้เหรอ พอตรงนี้ไม่ได้ด้วย อ๋อเราเอาอาหารนี้ไปเสิร์ฟลูกค้ากันเพราะเป็นเกมที่สนุกนะเนี่ย อ๋อลูกค้ามาอีกแล้ว นั่งนี่เลยครับ โอเค เอาอาหารเสิร์ฟลูกค้ากัน รับออเดอร์ลูกค้าผัดไทยผัดไทย ผัดไทยผัดไทย วันที่หนึ่งเสร็จแล้ว เกือบอาหารเกือบไหม้ <laughs> เมื่อกี้เพิ่มเลยนะมีเมนูใหม่อ่ะ เมื่อกี้ผมมีเมนูใหม่นะเมื่อกี้ เป็นต้มยำที่เมื่อกี้เราคืออาหารมันจะไหม้เราไม่ได้อ่านเลยอะแต่เหมือนเรากดต้มยำมานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอาหารเสิร์ฟลูกค้าก่อน จะปิดร้านได้ไหมอ่ะเราจะดูก่อนว่าอะไรมันทำอะไรยังไง นี่เราสามารถสร้างโต๊ะเพิ่มได้ แต่ว่ายังไม่สร้างดีกว่า เอาคนงานก่อนเราจ้างเชฟมา เราเก็บออเดอร์เอง อ่ะ เมื่อกี้เชฟมันเดิน moonwalk ใช่ไหม ใช่ใช่มีเชฟมา moonwalk อ่ะ อ่า เดี๋ยวเอา มาสร้างนี้ก่อนแต่เราจะให้เชฟทำอาหาร เราเก็บจาน โอเคตั้งใจทำงานเลยนะคุณเชฟเราหวังว่าคุณจะร่วมงานกับเราได้ดี ผมจะตั้งชื่อคุณว่าทิมมี่ก็แล้วกัน คุณทิมมี่เอาแหละคุณทำต้มยำหน่อยนะ อ๋อเราต้องเป็นครูให้เขาดูก่อนเนาะให้เขาจดจำเมนู อ๋อเราต้องมันคือการเรียนรู้สินะมาสอนเขาโอเค อ่ะ ทิมมี่วิธีการทำต้มยำคือทำอย่างนี้นะเข้าใจไหม แล้วก็มาเสิร์ฟลูกค้าอย่างนี้เลยเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการทำผัดไทยให้นะแต่ว่าต้องดูก่อนว่าคนนี้เขาจะ ทำผัดไทยเอ๊ะเราทำเขาได้กินผัดไทยหรือเปล่า เอาแหละคุณลูกค้ามานั่ง มานั่งนี่เลยเลยฮะ เอาแหละทิมมี่เดี๋ยวฉันจะไปรับออเดอร์ลูกค้าให้ส่วนแกก็รออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะสอนทำอาหาร เยี่ยมไปเลยทิมมี่ลูกค้าคนนี้เขาจะสั่งผัดไทยพอดีอ่ะถ้าจะทำวิธีการทำผัดไทยให้กับนาย มาดูวิธีการทำแบบการสับหมูนั้นทำอย่างนี้ แล้วก็เอามาทอด โอเคนะ เดี๋ยวถ้านายทำนานพอถ้าจะให้นายทำอาหารเอง นี่แล้วก็กลับหมูอย่างนี้ โอเคเข้าใจนะทิมมี่ เยี่ยมยอดไปเลยแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งซับ ทอด เดี๋ยวราคาไปเสิร์ฟไปหนึ่งแกเฝ้าไว้นะอย่าให้อาหารมันไหม้เด็ดขาดเข้าใจไหมดีมากทิมมี่ที่ไม่ทำอาหารไหม้ นายเป็นเชฟที่ดี จะให้เงินเดือนนายสตาร์ท เดือนละหมื่นห้าพอไหม เอาแหละเมื่อไหร่ทำอาหารเป็นเนี่ย อ๋อคุณลูกค้าคนนี้เขาสั่งเมนูเพิ่มเหรอ โอเคอ่ะ ทิมมี่ดูวิธีการทำผัดไทย มันทำไม่ค่อยยากหรอกถ้าเกิดว่านายตั้งใจจะทำมันผัดไทยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆแต่ทำให้เก็บตังค์ลูกค้าก่อนอย่าให้อาหารไหม้อ๋อลูกค้ายังกินไม่เสร็จ อ่ะดูแลวจดจำนะทิมมี่นี่คือการทำอาหารที่สุดเลิศล้ำของดอนเทที่จะทำมาให้ <coughs> เอาละ อ๋อทิมมี่แล้วก็อย่าไปเดินมุมบอลให้ลูกค้าเขาเห็นนะเดี๋ยวลูกค้าเขาก็ตกใจเข้าใจไหม เดี๋ยวเมนูใหม่ๆมาแล้วก็ต้องสอนแกทำใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย เอาละทิมมี่เดี๋ยวลูกค้าคนต่อไปมาฉันจะให้แกลองทำนะ แล้วตอนนี้ลูกค้ายังไม่เข้าร้านเลยปิดประตูกันยุงเข้า อู้ ลูกค้า วี ไอ พี หน้าตรงนี้เลยฮะ พระเจ้าช่วยลูกค้า วี ไอ พี มา ทิมมี่นะต้องตั้งใจทำอาหารเข้าใจไหมตรงนี้เขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี ถ้าเกิดว่าแกทำอาหารไม่ดีแล้วก็ฉันจะไล่แกออกทันทีเลย ต้มยำ ทิมมี่ทำต้มยำ ดีมาก ถ้าทำไม่ไหวฉันจะช่วยทำนะแต่ว่าทำให้มันเร็วๆกว่านี้ได้ไหม ทิมมี่ลูกค้าก็รอแล้วเขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี อ่ะทำลดราคา เยี่ยมมากทิมมี่ ทำได้ดีมากหวังว่าลูกค้าเขาจะชอบนะ เอาไปกันเลย อ่าเดี๋ยวฉันช่วยทำอีกจานหนึ่งให้ ให้ทำเร็วๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเธอสับช้าเกินไปแล้วนะ ต้องปรับปรุงกว่านี้ แต่ว่าสีแค่นี้ก็ทำดีมากแล้ว ถือว่าเธอเก่งมากๆเลยทิมมี่ นี่นี่ชิบชิบชิบเป็นไงล่ะฝีมือการทำอาหารของฉันน่ะ เอาละ เดี๋ยวถ้าจะให้ถ้าจะหาเพื่อนมาให้เธอเพิ่มรายการหนึ่งคน เดี๋ยวฉัน เอาอาหารไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนนะ ทิมมี่อาหารเสร็จยัง อ๋อขอบใจมากเลย ทั้งหมด สิบสี่บาทฮะ อ้าว ลูกค้าเขาสั่งเพิ่ม ทิมมี่จากที่นายมาอยู่ร้านฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันขายดีมากๆเลย เธอเป็นพนักงานดีเด่นประจำปี แถมยัง ขยันทำงานอีกด้วย แต่ว่าเรื่องความเร็วนะต้องปรับปรุงอีกหน่อยนะ แต่เดี๋ยวฉันคิดว่าร้านจะเป็นเชฟผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแน่ๆนอนเลย แต่ว่าแกโตสูงกว่าเจ้าของร้านอีกนะเนี่ย อ้าว เจ้าของร้าน โตได้ด้วย เมื่อกี้ยังตัวเล็กอยู่เลย เฮ้ย แต่เมื่อกี้ตัวเล็กมันก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวเราไปปรับส่วนสูง เอ่อ ลูกเราให้ตัวเล็กกว่านี้หน่อยดีกว่า ไปเก็บตังค์ลูกค้ากัน เยอะ ว้าว ลูกค้า วี ไอ พี ก็ให้อะไรเราด้วย อ่า ตรงนี้แล้วกัน เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ ร้านเรามีเครื่องดื่มแล้ว แล้วก็ ตังค์เยอะขึ้นด้วย นี่พนักงานเพิ่มพนักงานมาอีกคนนึง อ๋อ นี่พนักงานคนนี้เขาจะคอยอ่า ให้ลูกค้าบริการลูกค้าสินะ แล้วก็รับออเดอร์น้ำด้วย แล้วก็เอาออเดอร์น้ำ โอ้ พนักงานเราไม่ใช่มนุษย์ เยี่ยมไปเลยเขาได้ทะลุ เราก็ลืมไปว่าตรงนี้เรานี่ไปอ่ะเดี๋ยวเราขยายร้านให้ เดี๋ยวฉันจะขยายร้านให้ แกจะได้ไม่ต้องเดินทะลุ กำแพงอย่างนี้นะ อ๋อ สามารถแต่งผมลูกค้าแต่งเสื้อผ้าอะไรได้ด้วย ชื่อทิมมี่ใช่ไหม T I M M E ทิมมี่ โอเค นายชื่อทิมมี่ ไว้หน้าที่แบบ เอาไว้หน้าเลยไม่ต้องสั่งอะไรเยอะก็ได้ แค่นี้พอ อ้าว ทิมมี่ตัวดำไปแล้ว ส่วนนาย ถ้าจะตั้ง ฉันจะตั้งชื่อนายว่าอะไรดีนะ บ่อย คนนั้นชื่อทิมมี่นะ ต้องตั้งชื่อว่า อืม มันจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ต้องตั้งชื่อให้ลูกค้าเรียกง่ายๆด้วย เรียก เออ เออ ชื่ออะไรดี เออ เอา ชื่อไอไปก็แล้วกันนะ แต่ที่มีตัวในดำเกินไป ฉันรับไม่ได้ มันจะดูไม่ค่อยนี่ เอา อยู่เหมือนเดิมแล้วกันนะ ฉันชอบคนผิวขาวมากกว่านะ ไปเลย แบบนี้พนักงานทำงานแทนแล้วฉันไปเที่ยวดีกว่าก่อนถ้าจะไปทัวร์เซิร์ฟเวอร์แล้วก็อัปเกรดร้านใหม่ เออถ้าทำเครื่องโต๊ะอาหารมาน่าจะดีนะ เดี๋ยวรอตังก่อน แต่ แต่เราจะไปดูกันเดี๋ยวว่าเซิร์ฟเวอร์นี่มีอะไรมั่ง นี้เป็น ของที่ต้องเติม มีแครอทขาย มีอะไรเยอะแยะหมดเลย โอ้ บ้านฉันอยู่ตรงนั้นนี่นะ ฉันไปดูบ้านของฉันดีกว่า ตอนนี้ฉันมีพนักงานทำอาหารแทนแล้ว เยี่ยมไปเลย นี่คือบ้านของฉันเหรอเนี่ย ไหนเข้าไปดูหน่อยสิ ว้าว บ้านฉันโล่งโจ้งมาก เอาแหละ สิ่งที่สำคัญสำหรับบ้าน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเตียงนอน เตียงนอน นี่ไง เตียงนอนนอนสำหรับนอนคนเดียว เพราะว่า เจริ ชิริโกะเขาอยู่คนเดียว ชิริโกะเธออยู่ตรงนี้นะ อ้าว เงินไม่พอซะงั้น อ๋อ มันราคาสองร้อยกว่าบาท งั้นไปทำงานเพิ่มก่อนนะค่อยมาด้วยกัน เอาละ ชิริโกะ ชิริโกะ เธอต้อง ขยันทำงานนะ น้องคารุเข้าไปอยู่ อยู่กับชิริโกะ อืม พนักงานเรา ขยันขันแข็งกันดีนะเนี่ย แต่ไม่เก็บตังค์ มันน่าตีไหมเนี่ย ไม่เก็บตังค์เนี่ย อ๋อ เราสามารถ เออ ให้ผู้เล่นมาทำงานได้ อ๋อ เดี๋ยวการนี้จะมีการจัดส่งแบบ Delivery ด้วย เราต้องเก็บตังค์เองสินะ อืม เอาละ ฉันขอคิดก่อนว่าฉันจะเปลี่ยนร้านค้ายังไงดีนะ โต๊ะไม่พอสินะ ฉันจะวางโต๊ะไว้ตรงไหนได้เนี่ย มันก็จะติดลูกค้า แล้วก็เก้าอี้ หน้าหนังนี้น่าจะพอได้แหละ เย้ เดี๋ยวเราดูก่อนนะกันว่าลูกค้าเขาจะนั่งได้หรือเปล่า อ๋อเขานั่งได้ด้วย โอเค ห้าสะสมของรางวัล อืมปลดล็อก เมนูใหม่ เอ่อ เอาเป็นน้ำส้มก่อนละกัน เพราะว่าขาดเมนูเครื่องดื่มมากตอนนี้ลูกค้ากินแต่น้ำเปล่าก็ไม่อร่อยแย่ แล้วสองคนก็ทำงานแข่งกันดีนะ อ่า แต่ว่าปิดตามไม่ได้ อ๋อ โอ้ฉันสามารถซื้อเออเพลงได้ด้วยแต่ว่าไม่เอาดีกว่า แล้วก็มีรถด้วยแฮะ ว้าว พนักงานดีเด่น แต่ว่ามันไม่ยอมเก็บตังค์แล้วต้องเก็บตังค์เองเลยสิ มันเก็บตังค์ไม่ได้ด้วย จริงหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะไม่เก็บตังค์เอาเอง เขาไม่เก็บตังค์จริงๆด้วย เขาต้องเก็บตังค์เองอ่ะ อ๋อ นั้นตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวจบในแค่นี้แล้วกันนะ ขอบคุณที่มารับชมหนู เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเล่นต่อ เดี๋ยวหนูจะไป เอ เอฟ เค ให้ตังค์เพิ่มสักระยะหนึ่ง แล้วก็จะอัปเกรดร้านใหม่หมดเลย ซึ่ง ก็มันยังมีทางเอา ถ้าจะถ่ายวิวตอนมืดสักหน่อย ก็เอาช่างเถอะ เอาเป็นว่าเราหาจุดจบสวยๆ เอาตรง นี้ก็แล้วกัน อักษรมันกลับซ้ายกลับซ้าย เอ่อ ซ้ายขวา อ๋อ ต้องดูด้านนี้ โอเค อ่า เอามาด้านนี้ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ชิโรโกะขอตัวไปก่อนนะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องชิโรโกะจะพามาเล่นแมตช์นี้อีกก็วันนี้ขอจบไปแค่นี้บ๊ายบายนะทุกคนสวัสดีฮะ ครับชิโรโกะขอตัวไป หาเงินก่อนนะ